สวัสดีครับ วันนี้ก็พาท่านมาเยี่ยมเยียนนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขาพนมรุ้งนะครับ อดีตการนะครับโบราณได้เล่าขานมานะครับ เป็น สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ในการ ทำพิธีนะครับสำหรับ คนที่เป็นมีลูกผู้หญิงสมัยก่อนนะ ก็จะมีการ เพื่อให้ครอบครัวมีความสุข เมื่อประมาณ 1,200 ปีเนาะ 1,200 กว่าปีมาแล้ว สมัยก่อนเป็นอาณาจักรขอมนะครับ ก้อนหินที่ นำมาซึ่ง ประดิษฐานอยู่แถวนี้ มีความเชื่อกันว่า ใช้เวทมนต์ เสกก้อนหินขึ้นมานะครับ ก็จะมีปราสาทต่ำ ปราสาทต่ำปราสาทสูง ใช้ เวทมนต์นะ ปราสาทต่ำนี่เป็น ผู้หญิงทำนะโบราณว่านะ ส่วนปราสาทสูงก็จะใช้ชายฉกรรจ์นะที่มี เกี่ยวกับ คาถาอาคมที่เก่งกล้า แล้วก็ปลุกเสก เลขยันต์เนาะ ใครที่แวะเวียนมานะครับก็ถือว่าเป็น บุญญาธิการ มีโอกาสได้มา กราบสักการะ นี่เป็นฝีมือนะครับ ช่าง ทางไทยและขอมนะครับสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนกัมพูชานะครับก็เป็นพี่น้องของชาวไทยนะครับ เมื่อสงครามฝรั่งเศสนะครับก็เป็นหนี้เป็นสิน มากมายก็มีการ ยก อาณานิคมบางส่วน ไม่ว่าจะเป็น เป็นอะไร กัมพูชาหรือ เขมรบ้านเราเนาะ สมัยก่อนนะครับ ก็จะมีศิลปะที่สวยงามมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะ อันนี้ภาย รอบบริเวณเนาะ เวลาจะมี การไปทำยุทธหัตถีนะครับสมัยก่อน ก็ต้องมาปลุกเสกเลขยันต์ มาทำพิธีนะครับ คาดว่าสมัยก่อนเนาะ ว่าจะมีพระราชา ขึ้นมานั่ง สวดเสกลงอาคม วิทยายุทธ แล้วก็ไปทำสงครามนะครับสมัยก่อน นี่ก็จะเป็น มีทหารรอบ เขาเรียกว่า หินแต่ละชิ้นเนี่ย ผ่านการปลุกเสก คือเสกหินขึ้นมา สมัยก่อนไม่มีรถเคนเนาะไม่มีเคน ไม่มีรถเคนไม่มีเครื่องทุ่นแรง ใช้แต่แรงกับวิชาอาคมนะครับ ฉะนั้นเนี่ย คนไทยสมัยก่อนก็อาศัย เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง แล้วก็ เทพเจ้านะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพับพา เปลืองเครื่อง The Sinking Pavilion พลับพลาเปลื้องเครื่องเป็นอาคารก่อสร้างด้วยหินศิลาแลงแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าส่วนหลังคาเป็นไม้ มุง คิดว่าเป็นหญ้าคานะซึ่งพังทลายไปหมดแล้วมี ระเบียง ทางเดินรอบ3ด้านหันหน้าสู่ทางทิศใต้รับกับบันได ต้นทางสันนิษฐานว่าเป็นที่จัดเตรียมของพระองค์สำหรับ กษัตริย์หรือเจ้านายเพื่อเปลี่ยนฉลองพระองค์ ก่อนที่จะเสด็จประกอบพิธี บนปราสาทอาคารแห่งนี้อาจจะมีมาแล้วตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 ในการสร้างเพิ่มเติมในช่วง พุทธศตวรรษที่ 18 The Changing Pavilion where is royalty changes their costumes before entering in the sanctuary on the hill. The pavilion is an open plan building with a rosettes apart from the process. It is enclosed by gallery on the three sides, except in the southern side opening of a walkway that reached the sanctuary is pavilion in the believed to have been covered with wooden roof tiles. It's dated that to the century CE. Thank you so much, my friend. It's อภิชาญ Channel 99. Thank you so much. I go to the ปราสาทสูงนะครับ ก็มาดูปราสาทสูงต่อนะครับ คนก็อาจจะ มีโอกาสไม่เยอะนะครับในการ มาดูมาชมนะครับนานๆทีนะครับก็จะมีโอกาสนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนาะ
ไหนดูสิ